สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ลูกค้ามาซื้อไฟ 4 in 1 จำนวน 6 ดวง และไฟ cob หรือไฟเคลียร์ warm white จำนวน 2 ดวงนะฮะซื้อเพิ่มเติม ลูกค้าบอกซื้อน้อยแต่มาซื้อเรื่อยๆ
ไอ้ตัวนี้มันเซ็ตเป็นนั้นได้ไหมพี่
ได้หมดเลยจ้ะ
เซ็ตแบบให้เวลาเราเสียบปลั๊กเซ็ตไว้เป็นตายตัวเวลาเสียบปลั๊กให้มันเป็นสองสีมาด้วยกันเลย
อ่ะ
เซ็ต
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค อันนี้ลองแสงแล้วเป็นไงคุณพี่ โอเคอยู่นะ อันนี้มาซื้อเพิ่มเติมนะ
โอเคครับ
ติดใจมาซื้อเรื่อยๆ เพราะว่า